นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวรีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาทุติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามาตาติยัมปีมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni.
Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā
jitavā munindo
tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle สักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุหุทิตัง
สุขาโน
สุมุหุโตจาเชทังพัมมจาริโสปทาขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขีนาปทาขีนานิกตวานรพันตเทปทาขีเนภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต นาทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาธัมมังแคล้วคลาสังฆังแคล้วคลาศัตรูภัยพานวินาศสันตินาการโรกุกุสันโธสิโรมัชเชโมการโรโกนาคามโนนานาจิเตพุทธการโรกัสสโปพุทโธจัตถเวเนเตทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนอาการโรอริยเมตไตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควะโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตเยเอเตนะสาจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะกันปานาติกันสารพัดกันกันพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติชามิเมสัมมุขาสัพพาหรติเตสัมมามุขายารนังอรหังกุศลธรรมาสัมพุทโธทุสนโสนโมพุทธายา
ปุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอัติกาเยกายายายะเทวานังเปียตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามรังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพวิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสวิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโรหาทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุอานันทราหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุวามโสตเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิภาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวรีเทราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตาลตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชักขังปัจโตอาสิวาเมคุลิมารกังคันธาโมราปริตัญจะอาตานาเตียสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานา นาวรสัญญตาสตปาการลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปทวาอาเสสาวินยังยตัวอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชรามันชันหิวิหารันตังมหิตเรสัทธาเปรตุมังสเพเตมหาปริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุโตสุรโข
ชินานุภาเว
นะชิตุปทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินาปัญชเรติ นะอานะอูนะมามาอามาอูมานะอานะอามาอาอูอูนะอูมาอะอะ อิติมะมะมีมามูนพูนมามีมามามานามาพะทะ ยัสสานุภาวโตยัคขาเนวะทาเสนติพิงสนังยัมหิเจวานุยุนชันโต รัตตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปังกิจินะปาสติเอวามาทิคุณูเปตังปริตันตัมพนามเห การณียมาทกุสเลนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทุอนัตติมานิสานตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาลหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุคิโทนะจาคุทังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัเทโยสุขิโนวาเคมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวายเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุลาทินทาวายจาทินทาเยจะทุเรวสาเตวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสทุขมิเชยมาตายฐานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาภพุเตสุมาณสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโลกัสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจาสัมภาทังอเวรังอสปาตังตินทังจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโทเอตังสติอธิเตยพัมมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจาโนปะคัมมสีลวัง
ทัสเน
นะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกทังนายชาตุขาปเสยังปุณเรติติ พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันจิจกัมมังอสันจิจกัมมังขมันตุเมอโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตที่เป็นมิตรกับข้าพเจ้า
เพื่อจะได้
ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป
ข้าพเจ้า
ขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่น
ขอให้ต่างฝ่ายต่างสละจากสัญญาทั้งปวง
หากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกข์ทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทอญ Iminā puññakammena ด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐาน ตลอดจนบุญกุศลใดๆ ทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้ แด่พระพุทธเจ้า พระอรหันตสาวก พระอริยบุคคล และพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์ เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญ มหากุศล มหาบารมี อุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติ ตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมด สรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งๆ ขึ้นไป และขออุทิศมหาบุญ มหากุศล มหาบารมีนี้ ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้ง 20 ชั้น พรหมโลก หกชั้น เทวโลก มนุษย์โลก มารโลก ยมโลก ไปภูมิทั้งสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน และในหมื่นโลกธาตุ กับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลา ทั้งที่เป็นมนุษย์ อมนุษย์ รูปวิญญาณ อรูปวิญญาณ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกัน ขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้ และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเทอญ ด้วยอำนาจมหาบุญ มหากุศล มหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัว มีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไว พบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงาน การเงิน ครอบครัว ความรัก พ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุ โมทนาสาธุ โมทนาสาธุ